สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำวิธีการอัปเดตเราเตอร์ Wi-Fi HUAWEI AX3 นะครับเผอิญว่าผมได้ซื้อเราเตอร์ HUAWEI AX3 Quad Core ซึ่งเป็นเจ้าตัว WiFi 6 มานะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้ผมได้มีการเช็คนะครับผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็มันมีการอัปเดต ผมก็เลยมาทำเป็นคลิปนะครับเพื่อแนะนำให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบกันด้วยนะครับซึ่งวิธีการอัปเดตในส่วนของตัวซอฟต์แวร์เราเตอร์นะครับเราสามารถทำได้ 2 วิธี คือการเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับจะเข้าผ่านคอมก็ได้ หรือว่าเข้าผ่านตัวโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นกันนะครับเรามาดูวิธีการแรกก่อนเลยนะครับวิธีการแรกก็คือการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์โดยตัวนี้นะครับผมจะเข้าผ่านตัวคอมพิวเตอร์ที่บ้านของผมนะครับวิธีการนะครับให้เราเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราพิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับหรือว่าช่อง URL ตัวนี้ไปว่า 192.168.3 นะครับแล้วก็.1 อันนี้ก็คือเป็นการเข้าในส่วนของตัวเราเตอร์หัวเว่ยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเช็คการอัปเดตนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ 192.168.3 แล้วก็.1 หลังจากนั้นกด Enter เลยนะครับพอเรา Enter เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับมันจะขึ้นเลยว่า Huawei WiFi AX3 และให้เราล็อกอิน password เรานะครับเราก็ใส่ password เราเข้าไปนะครับผมขออนุญาตใส่ password ผมสักครู่นะครับ พอพิมพ์เสร็จนะครับกดล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับพอกดล็อกอินเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เราเข้าไปที่ more function ตรงนี้นะครับด้านขวามือนะครับที่เป็นขีดขีด3ขีดสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับให้เราแตะที่ more function นะครับหลังจากนั้นให้เมาส์เลื่อนมาฝั่งซ้ายมือตรงคำว่า manage update ให้เราคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับมันก็จะแจ้งเตือนว่าในส่วนของตัว new version นะครับจากตัว 10.0.5.27 นะครับมาเป็น new version นะครับ 10.0.5.33 นะครับเราก็สามารถที่จะ คลิกตัวอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเขียนว่า one click update ตรงนี้ได้เลยนะฮะถ้าเห็นว่ามีซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่มานะครับบางคนอาจจะเปิด auto update ไว้นะครับช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5เนี่ยเขาจะอัปเดตให้เราอัตโนมัตินะครับบางทีอาจจะไม่เจอแต่ดูเวอร์ชันถ้าเวอร์ชันล่าสุดมันจะเป็น.33นะครับลงท้ายตัวนี้นะครับแต่ว่าผมจะไม่อัปเดตผ่านเจ้าตัวคอมพิวเตอร์นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการอัปเดตผ่านตัวโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งกว่านะครับวิธีการอัปเดตผ่านตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับถ้าเครื่องเราใช้ Android ก็เข้า Play Store นะครับไปโหลดแอปพลิเคชัน Ai Life มาหรือว่าใช้ App Store นะครับหรือว่าใช้ Apple เนี่ยก็เข้าไปที่ App Store นะครับพิมพ์ดาวน์โหลดแอปเดียวกันเลยนะครับ Ai Life แต่ผมใช้ Huawei Mate 40 อยู่ ตัวนี้มันไม่มี Play Store มาใช้ App Gallery ก็แตะที่ App Gallery เข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปที่ในส่วนของตัวเข้าไปที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า Ai Life นะครับแต่จริงๆผมมีไว้แล้วนะครับผมทดสอบพิมพ์ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันเราพิมพ์คำว่า Ai Life ลงไปนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับสัญลักษณ์มันเหมือนคล้ายๆกับตัวห่วงเกี่ยวกันหรือว่าตัว H อะไรประมาณนั้นนะครับเมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการกดเปิดเลย พอกดเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมาร์ทโฟนเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เจ้าตัว HUAWEI AX3 อยู่นะครับ มันจะขึ้นตัวเราเตอร์ขึ้นมาเลยนะครับสำหรับตัว iPhone นะครับ แต่ใครไม่มีเรากดเครื่องหมายบวกตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ค้นหาอุปกรณ์ได้นะครับของผมขึ้นมาแล้วนะครับว่า Huawei Wi-Fi AX3 นะครับแล้วขึ้นออนไลน์ผมก็แตะเข้าไปนะครับ เช่นกันนะครับ ถ้าครั้งแรกเนี่ยเรายังไม่ได้เคยใส่รหัสมันจะให้เราใส่รหัสก่อนนะครับ แต่ว่าผมเคยใส่รหัสเป็นแอดมินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยจะไม่ถามหาอะไรนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการอัปเดตนะครับ ก็แค่ให้เข้าไปที่คำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดต แต่วิธีการอัปเดต แล้วมันก็ตรวจสอบให้นะครับตรงนี้ก็จะมีเวอร์ชันใหม่เหมือนกับในตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นเวอร์ชัน 10.0.5.33 นะครับ แล้วก็กดอัปเดตได้เลยนะครับ แล้วก็กดตกลง แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการอัปเดตให้นะฮะ เขาบอกว่าอย่ายกเลิกการเชื่อมต่ออุปกรณ์จ่ายไฟระหว่างการอัปเดตนะครับ นั้นก็รอจนกว่าเขาจะอัปเดตเสร็จสิ้นแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ทำการอัปเดตอยู่นะฮะปัจจุบันนะครับเราเตอร์หลาย ๆ ตัวหลาย ๆ ค่ายนะครับก็เริ่มมีการอัปเดตนะครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยมีแอปพลิเคชันที่สมาร์ทโฟนนะครับให้เราดาวน์โหลดมาเช็ค แล้วก็ควบคุมตั้งค่าได้นะครับไม่ต้องคอยเข้าผ่านตัวคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับหรือว่าไม่ต้องไปเอาแฟลชไดรฟ์หรือว่าเข้าศูนย์เพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์เลยนะครับปัจจุบันนี้มันก็ง่ายสะดวกสบายนะครับยุคก่อนหน้านี้นะครับค่อนข้างที่จะอัปเดตยากหรือบางทีไม่มีอัปเดตเลยนะครับก็ใช้จนเราเปลี่ยนเราเตอร์ไปเลยนะครับอันนี้ก็รออย่างเดียวเลยนะครับ นี่ขึ้นว่ากำลังเชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi อีกครั้งนะครับ จากเดิมนะครับย้ำอีกครั้งนะครับจาก 10.0.5.27 นะครับจะเป็นตัว 10.0.5.33 นะครับถ้าใครตั้งเป็น auto update ช่วงตี 3ถึงตี 5เราเข้าไปเช็คไม่มีนะครับก็ดูที่เวอร์ชันว่ามันเป็นเวอร์ชัน 10.0.5.33 แล้วหรือยังนะครับอันนี้เขาบอกว่าเวอร์ชันของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับก็เป็น 10.0.533 แล้วนะครับโอเคนะครับ back กลับมาได้เลยนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไปไหมนะครับเท่าที่ผมดูผมยังไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับตัวการเชื่อมต่อสัญญาณก็ปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการความเร็วในการดาวน์โหลดอะไรนี้ก็ขึ้นปกติเลยนะครับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อแต่เข้าไปดูได้นะครับก็มี4อุปกรณ์เชื่อมต่อแล้วก็เราเตอร์1ตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ลองเข้าไปดูที่การควบคุมโดยผู้ปกครองลองแต่เข้าไปดูว่ามันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมไหมผมลองกดเครื่องหมายบวกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวลองเลือกในส่วนของตัวแท็บเล็ตละกันนะครับ อ๋อก็ไม่มีอะไรนะครับก็ตั้งปกติทั่วไปนะครับอันนี้ก็ยังไม่มี อะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาน่าจะปรับปรุงเรื่องความเสถียรนะฮะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่อัปเดตแล้วลองดูครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไปบ้างผมลองเช็คดูก่อนนะครับว่ามันบอกไหมถ้าเป็นสมาร์ทโฟนมาแตะบริเวณนี้ครับมันก็จะบอกแต่ตรงนี้ไม่น่าจะบอกผมลองดูก่อนนะครับ ไม่มีนะครับถ้าบางตัวเนี่ยเวลาแตะเข้าไปมันก็จะมีบอกได้นะครับในสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตว่ามันมีอัปเดตเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาตัวนี้ไม่มีบอกนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับแต่ว่าหลักๆก็น่าจะปรับปรุงเรื่องตัวความเสถียรของระบบละกันนะครับเท่าที่ผมลองดูแล้วผมไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ใช้เราเตอร์ HUAWEI AX3 อยู่ก็ลองเช็คการอัปเดตได้นะครับง่ายที่สุดก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน HUAWEI Ai Life มานะครับแล้วก็เช็คการอัปเดตผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับใส่รหัสแอดมินอะไรเรียบร้อยนะครับหรือว่าถ้าใครดาวน์โหลดไม่ได้ติดปัญหาอะไรก็ใช้ผ่านตัวเบราว์เซอร์นะครับผ่านตัวโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้ โดยพิมพ์ไปที่ 192.168.3.1 แล้วก็เข้าไปนะครับล็อกอินแล้วก็เช็คการอัปเดตได้เช่นกันนะครับก็คลิปนี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้ว คิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ